เตรียมโยแล้ว เจอกันอีกแล้วนะครับผมพบกับผมนายซีอุดเหมือนเดิมครับได้พบกับเกม Minecraft Island Solo Survivor นะครับ ก็อย่างที่หลายๆคนรู้รู้กันนี้เราก็ค้างไว้ตอนณจุดนี้นะครับ ผมจะเอาป้ายนี้ออกจังแต่ว่ามันยังไงต้องใช้อยู่ดีอ่ะฮะนี่ก็เป็นบ้านที่เราคิดสร้างขึ้นมาครับเป็นบ้านปราสาทของเรา แต่ว่าเนื่องจากว่าเราไปเจอเกาะแห่งหนึ่ง ที่อยู่บริเวณทางนู้นนะฮะ ก็จำไม่ได้ว่ามันกดอันนี้กดนี่ป่าวะไม่ใช่ กดนี่ป่าวะไม่ใช่ไม่ใช่ นี่อ่ะเจอละกด เอฟ สาม อ่ะฮะตำแหน่งเราอยู่ที่ลบ x ลบห้าสาม y หกสาม z สี่สี่นะ นะครับ จดไว้ด้วยถ่ายไว้ด้วยก่อน จะได้ จะได้ไม่ต้องหลงนะผ่านแป๊บนึงนะฮะ อ่าโอเค โอเคครับโหเราถ่ายเรียบร้อยแล้ว คราวนี้นะฮะ ในวันนี้เราทำอะไรกันบ้างนะครับ เราก็จะขุดลงข้างล่างสำรวจดันเจี้ยนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็น่าจะไปสำรวจเกาะนั้นกันนะ น่าจะนะดูก่อน เดี๋ยวผมดูว่าผมเต็มพร้อมพอหรือยัง อ่า ตอนนี้เราผมขาดชุดเกราะอันหนึ่ง ซึ่ง ไม่รู้ ลืมแล้วว่ามันว่ามันจะคราฟยังไง อ่า รอฟิตณจุดนี้นะฮะเราก็ต้อง ทำทุกอย่างนะฮะ ก็ มีข้าวของอะไรเก็บให้หมดก็ได้ เก็บให้หมดเลย เพราะว่าตอนนี้เราก็มีสองอัน สองอันไอแล้วอยู่แล้ว แต่จริงแล้วก็สามารถไป Ender ก็ไอ ไอเขาเรียกว่า Nether ก็ได้นะ แต่ว่าขี้เกียจตอนนี้ยังอย่าพึ่ง อ่า เรามีไม้อันไหนบ้าง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ไม้แล้วก็เยอะพอสมควรนะฮะ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เอาเอาไว้สำหรับเพื่อ สร้างของนะฮะ ซึ่งของเราก็ค่อนข้างจะมีจำกัดเล็กน้อยนะฮะ โอเค คราวนี้เราก็จะยุ่งกับการ <laughs> คราฟเล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยวนะ เราเหล็ก ผมมาเหล็กอยู่นี่ อันนี้สองอันอยู่นี่ อันนี้ โก เออ เอาโกดิ ดีกัน อันนี้เราก็ เสร็จแล้ว <laughs> นะฮะ ก็เดี๋ยวขึ้นไปนะฮะ เราได้อะไรมาบ้างนะฮะ เราได้ลาพิสลาซูรี่นะฮะ สามารถทำเป็นเกาะได้นะครับ แต่ว่ามันต้องใช้เยอะพอสมควรเลยถึงสามารถทำเกาะได้นะครับ เราได้ iron ore แล้วก็เทถ่านมาเหมือนกัน ได้เหล็กมากับถ่านนะครับ สองอย่าง สามอย่าง นะ ก็ถือว่าดีปะ แล้วก็ อืม น่าจะเช้าพอดี <laughs> นั่นไงเช้าจริงๆด้วย ฮัลโหล เช้าแล้ว โอเค ก็หลอมนะฮะ เดี๋ยวเราก็ไปสำรวจกันข้างนอกนะครับ คราวนี้แล้วก็ต้อง หลอมไอ้เหล็ก ผมคิดว่าน่าน่าจะรอสักพักหนึ่งก่อนก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อ เราต้องให้มั่นใจก่อนว่าเราพร้อมที่จะลงลุยแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้เรายังไม่พร้อมนะฮะที่จะลงลุยที่จะไปสำรวจข้างนอก แต่ว่า เราก็ต้องทำที่นี่ให้แข็งแกร่งแล้วก็สำรวจข้างล่างดังนั้นเป้าหมายเราคือก็คือสำรวจลงไปข้างล่างให้ลึกกว่าเดิมนะครับ เอ่อวางคบไฟดีๆนะครับ นั่นเป็นสิ่งที่ดีแต่ตอนนี้แล้วก็ ผมก็จะเอ่อคัตสกรีนไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นสิ่งที่คุณน่าจะเบื่อแล้ว นะเอาไว้เจออะไรเดี๋ยวผมค่อยตัดต่อมาให้คุณดูแล้วกันว่าผมเจออะไรบ้างบางทีอาจผมมาเจอ Herobrine ก็ได้ใครจะไปรู้ พอผมเจอ Herobrine นะครับก็ผมแค่คิดอย่างเดียวคือผมคือวิ่งนะฮะอย่าสู้เด็ดขาดนะครับ Herobrine เป็นสิ่งที่คุณต้องกลัวที่สุดในบรรดาเกมทั้งหมดถ้าคุณเจอ เห็นไหม ลึกมากนะ ยิ่งลึกยิ่งน่ากลัว ถ้าเห็นฟองอากาศขึ้นสีดำอ่ะคุณ เอ่อ ได้คิดอะไรว่าผมใกล้ถึงก้นบึ้งของโลกนี้แล้ว คิดว่าผมจะเจออะไร โอเคผมเจอฟองอากาศแล้วแสดงว่าเราใกล้ถึง พื้นโลกแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าพื้นโลกไม่รู้มันความจริงหรือเปล่านะที่แบบว่าถ้าถ้าคุณใกล้ถ้าคุณใกล้พื้นโลกแสดงว่าคุณก็เจอของดีๆนะครับซึ่งนั่นเป็นกล่องอะไรสักอย่างที่ทำให้คุณต้องไปดนผจญภัยในดันเจียนที่อยู่ข้างใต้ล่างนี้ แต่ ที่ถ้าคุณสังเกตได้ก็คือตอนนี้ ฟองอากาศนี่อ่ะเจอแล้วพื้นโลกครับถึงแล้วครับพื้นโลก Welcome to end of <laughs> end of world ขุดยังไงไม่แตกครับมันเป็นเบดล็อก ดังนั้นอย่าเสียเวลาไปขุดมันเลย เราขุดของที่จำเป็นของเราก็พอ โอเคคราวนี้เราก็จะรู้ว่าตำแหน่งที่เราขุดได้คือประมาณนี้นะครับดังนั้นเราก็ ข้างล่างส่วนใหญ่ก็จะเป็นของดีๆทั้งนั้นนะฮะให้ทราบคุณสังเกตดีนะแต่ได้ของแต่ละอย่าง กู เอาเช้าๆเลยกูเนี่ย <laughs> เอาซะเอาทั้งคืนแล้วโอ้โห โอ้โหกูนึกว่ากูไม่มีกูไม่มีมึงเลยเนี่ย มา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  come on come on come on ไม่เห็นกูโอเคปะหลับสบายแล้ว บาย <laughs> บาย สบายแล้วกูไปแล้ว เย่อากาศอากาศที่สดใสกับคีปหนึ่งตัวที่อยู่ตรงนั้น อย่าระเบิดเด็ดขาดนะมึงกูเดี๋ยวกูล่อมึงเฮ้ย <laughs> เออ เออนากู อือหือ เป็นรูซะเบอเริ่มเลย เออ เดี๋ยวก็ดี เป็นซะเบอเริ่มเลยเฮ้ย ชิบหาย โอ้ ไม่น่ากระโดดเลย เดี๋ยวเรา เรา เราต้อง เราต้องเอาฮอนมาก่อน โอเค เดี๋ยวเอาฮอนมาก่อนแป๊บนึงนะฮะ ฮอนอยู่ อยู่ตรงนี้ หรือเปล่า ไม่ใช่ อยู่ตรงนู้น <laughs> ไอ้เหี้ย เป็นรูเบอร์เลย เอาไงมันดีเนี่ย เอ้ย กูว่าไหนวะ น่าอยู่ตรงนี้แหละ ฮอ อยู่ข้างบนปะวะ อันเนี้ย แล้วก็เมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ อันนี้ โอเค นะ เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ แล้วไงกับไอ้เฮียนี่ดีเนี่ย <laughs> เป็นโรโบเลย เอ่อ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่เราก็สำรวจข้างล่างจนถึงเบสเราเรียบร้อยแล้ว ใต้พื้นโลกแกนโลกถึงเรียบร้อย ก็บ้านนี้เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวก็จะจับเพิ่มเติมบ้านอะไรนิดหน่อย แล้วก็ไอ้เนี่ย ปัญหาคือไอ้เนี่ย เอาทำไมกับมันดีเนี่ย จุดไฟก่อนกัน เพื่อ เพื่อไม่ให้มันเกิดอีก ตะกี้แสดงว่ามันเกิดข้างบน แสดงว่า แสดงว่าตรงเนี้ยกับผมไม่ปักไฟข้างบนใช่ไหม มันเลยขึ้นมาได้ ดังนั้นนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ ก็ปีนขึ้นไป นะ ตึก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  ขึ้นไปนะฮะ เพื่อไปปักไฟ โอ้ ปักให้ทั่วทิศเลย นะ เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้ก็ไม่มีคนไหนสามารถเข้ามายุ่งยากกับบ้านเราได้อีกแล้ว เออ เจ็บนิดนึง สบายใจนะฮะตอนนี้ แต่ว่าแต่อันนี้เอามา เอามาทำไงนี่ดีเนี่ย ปิดดีไหมเนี่ย เออ เออ เหล็กนะ เหล็ก โอเค นี่ ผมคิดว่าชุดเกราะน่าคามอย่างนี้นะ แป๊บนึง อ่าถึงถูกด้วย โอ้ ป้าบเรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว ชุดเกราะเต็มสูตรนะครับ แม่ เท่ดีเหมือนกัน <laughs> มาแล้วก็เก็บเข้าของที่เราไม่ใช้แล้ว เอ้ย อย่าบอกนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเหล็กอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ใช้หมดเลยเหรอเนี่ย โอ้ จอดมาก อ่า โอเคนะฮะ ก็ถือว่าจบตรงนี้ดีกว่า มา มันเร็วนิดนึงนะฮะ โอเค เจอกันข้างหน้าผม เพราะผมไนซี่